สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ ในรายการกล้องส่องพระสยาม ครับ ก็ได้ชมคลิปวิดีโอผมไป หลายๆคลิปวิดีโอแล้ว แล้วก็ให้ความรู้กันในการดูเนื้อพระนะครับ ผมส่วนมากจะให้ดูเนื้อพระ นะครับ ถึงยุคหรือไม่ถึงยุค ผมจะไม่ให้ดูพิมพ์หรือดูตำหนิ ถ้าตำหนิมันทำได้ฮะ นะครับ ผิวก็ทำได้ แต่ถ้าเราดูเนื้อพระเนี่ย โดยใช้วิทยาศาสตร์มาช่วยบ้าง แล้วก็เอาของเก่า มาเทียบบ้าง หรือเราเอาพระไปเทียบ อย่างเนื้อดินเนี่ย เอาไปเทียบที่โบราณสถานวัตถุที่ มีเจดีย์มีพระปราง ที่เรา สมัย เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ นะครับ ที่เราเกิดมาเราก็เจอเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่ผุพังอะไรเงี้ยเราเอาไปเทียบ นั่นแหละครับ ถ้าเนื้อมันใกล้เคียงหรือเหมือน โอ้ ยังไงก็ไม่ ผิด ไม่ต้องไปเชื่อเซียน เพราะเซียนนี่ผมเจอมาเยอะแล้ว ทั้งในหมู่บ้านมั่งในตัว เมืองมั่ง ระดับอำเภอระดับประเทศ ระดับจังหวัดนี่ผมเจอมาเพราะผมเป็นพิธีกรของ ชมรมพระเมืองสุโขทัย ผมก็อยู่ได้ประมาณ 2-3 ปีก็ เป็นพิธีกรให้เขา เป็นโฆษก ผมก็ รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ผมก็เลยเลิก แล้วผมก็ไม่เคยไปประกวดพระ แล้วก็ไม่ใช่เซียนพระ นะครับ แล้วก็ไม่การันตีให้ใคร แต่เพียงแค่บอกว่า เนื้อมันน่าจะถึงยุคไม่ถึงยุคนะครับ ก็ให้ความรู้ทางด้านนี้ นะครับ จะไปเอาตำหนิมันไม่ถูกต้อง เพราะว่าสมัยก่อนเขา กดพิมพ์ เขาไม่ได้ ปั๊ม นะครับ เพราะว่าพิมพ์เนี่ย ใช้พิมพ์เดิมแต่กดหลายหน พระออกมาแต่ละองค์มันก็จะไม่เหมือนกัน ผมจึงไม่เชื่อเซียน นะครับ ที่ผมศึกษา เรื่องเกี่ยวกับสมัยโบราณ สุโขทัย อยุธยา ลพบุรี เชียงแสน เชียงรุ้ง นะ พวกนี้นะครับ แล้วทางนาดูนนะเราก็มาดูเนื้อที่อย่างเงี้ยฮะผมมี แล้วก็เนื้อดินเนื้อชิง ผมเกิดมาผมก็เห็นเลย ผมเอานั้นแหละครับ เป็นครู ครับ เดี๋ยวมาชมเลยครับ ว่าวันนี้ผมเอาพระอะไรมาให้ชมครับ ครับมารับชม พระ ซึ่งรายการ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็จะให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการดูเนื้อพระนะครับ พระชุดนี้จะเป็นพระยุคเชียงแสน ก็อยู่ในของ สมัย ล้านนานะครับ ล้านนานี่ก็จะมีหลายยุคเหมือนกัน มี ตั้งแต่ ธราวดีเชียงแสน เชียงรุ้ง นะครับ แล้วก็มา ของสุโขทัยแล้วก็อยุธยาแล้วก็ยังลพบุรีอีกนะครับ พระ เชียงแสน ชุดนี้นะครับหน้าตัก1 นิ้ว เป็นเนื้อ สำริด แล้วก็สูง4 เซน ก็คือ1 นิ้วครึ่งนะครับอันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ตุ๊กตา ตุ๊กตาเกศสั้นแล้วก็มี ตุ๊กตาเกศยาวนะครับ เกศก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เชียงแสนเลย ถ้าเชียงแสนเนี่ย ด้านบนเนี่ยจะเรียก เกศบัวตูมนะฮะ ดู พระกรุ เป็นเนื้อสำริด ลักษณะ ดูนะครับเนื้อจะขรุขระ เขาจะผุกร่อนตามผิวฮะเพราะว่า พระ ล้านนาเนี่ย ที่อยู่ในกุเนี่ยเป็นพันปีฮะ แต่คนยุคสมัยก่อนเนี่ย เขา พิถีพิถันในการ แกะ บล็อกพระแต่ละองค์แต่ละรูปแต่ละพิมพ์แต่ละปรางเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ สวยนะครับแล้วก็ไปไว้ในกรุ โดยที่ ไม่ให้ผุพังนะฮะ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะ เก่งนะฮะ เขาจะคำนวณอะไรต่ออะไรเนี่ย ได้ ดีมากเลยนะครับ อันนี้เป็น เชียงแสนอันนี้สิงห์สองนะฮะถ้าสิงห์หนึ่งจะอยู่ตรงบนนี้นะครับ ถ้าสิงห์สามจะ นี่ฮะสังกติเนี่ยจะยาวมาถึงนี่เลย นะครับถึงหน้าตัก นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ตุ๊กตา ดูองค์ต่อไปครับ นะฮะเห็นไหมเนื้อจะขรุขระ ผิวจะหยาบก้านนะฮะ แล้ว ออกมาเป็นผิวมะละ หรือผิวหนังคางคกนะ พระ กรุ ที่มีอายุ ถึงยุคจะเป็นลักษณะแบบนี้ ดูองค์ที่สามครับ เนี่ยฮะ แล้วตรงนี้จะมีผ้าทิพย์ด้วยนะ ผ้าตุ๊กตาเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าผ้าทิพย์นะนั่งปางมารพิชัย นะครับผิว อันนี้หล่อตันนะฮะ พิมพ์นี้หล่อตัน มาดูนี้อีกองค์หนึ่ง เนี่ยผิวจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้เขา คราบขาวเนี่ย เขาจะ มีน้ำ เหนียวเหนียวเยิ้มขึ้นมาแล้วเขาก็จะมากัดผิวนะฮะแล้วก็ออกเป็น ไข่สีขาวนะครับเขาออกมาเองนะ แล้วก็พระเนื้อชินเงินอีกอย่างหนึ่งก็จะมีพวกนี้แหละนะครับให้น้ำเยิ้มออกมาเป็นเหนียวเหนียวเขาเกิดขึ้นมาเองนะฮะ แล้วก็มา แล้วก็เป็นไข่ขาวนะครับ เยอะเลยนะฮะ ถ้าเป็นเนื้อสำริดเนื้อชินเนื้อ ชินเงินอะไรพวกนี้นะ ก็เป็นพระที่สวย ดู อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาเกศยาวนะ แต่หล่อฐานตรงนี้ จากกลวงเพื่อไม่ให้มีน้ำหนัก น้ำหนักก็จะได้เบานะ แต่ผ้าทิพย์ตรงนี้ไม่มีไม่เหมือน ตุ๊กตา เสียนสั้นหรือพิมพ์เชียงแสนโดยเฉพาะเลย นะครับแต่หน้าตาคล้ายกัน นะ พิมพ์นี้จะมีประคต รัดตรงนี้นะครับ จะรัดจีวรแล้วก็อังสะพาด นี่เป็นสิงสองนะครับ ครับก็โทรมาคุยกันครับกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ ให้ความรู้กันแล้วก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ที่ แนะนำในการ ถ่ายทำแล้วก็ พระบางอย่างผมไม่ทราบก็ได้แนะนำให้ผมทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรของใครครับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกันนะครับ